โอเคบันทึกคลิปละ ไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยว
ลืมเปิดไซเรน
อ่าเปิดเลย สมหมายประกบข้างขวาสมหมาย
หายไปไหนข้างหน้าไม่ได้เปิดไซเรนนะ
อ่า
เหมือนจะมา
โอ้จบกันเพลินเลยอ่ะ
ผลจริงมันเด้งไม่พักเลย
เขารู้ไง ว่าตำรวจมาซ้อม
มันน่าจะรู้แล้ว
การยังคงนิ่งเงียบ
ข้างหน้าไม่มีอะไรครับผม
มีรถมาด้านหลัง
มีรถตามมาข้างหลังสาม
อ่ามี
เจ
คันครับ
สเตอร์ตามมาข้างหลัง
เอ็นเอ็กซ์ตามอยู่
โอ้โอ้ย
มีโผล่มาแล้ว เขาชนแล้วใช่ไหม
ผมจะนำเราแล้ว
สวัสดีครับ
ผมจะนำ
โอ้รถเมล์
อ่ายิงเลย
เมล์
เอ่อรถเมล์ถอยถอยถอย
โอ้ยรถมาก่อน
โอ
ถอยถอยเราถอยถอยเปลี่ยนเส้นทางถอยถอยถอยมาถอย
้ ถอยเลยถอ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 ย
ถอยไม่ไปข้างหน้าถอยยิงยิงไอ้คันที่สกัดเรายิง ถอยจากขบวนใหม่ถอยรถลงมาจากเขามาละ
คุรุมะคุมะมา
ถอยถอยเปลี่ยนเส้นทาง เออวัดวัด เออเปลี่ยนเส้นทางข้างล่างไปเลย
รับทราบ
คุ้มกันคุ้มกัน
ระวังรถใหญ่มา
วัดกลับเข้าเมืองวัดมุ่งหน้ากลับเข้าเมืองนะ
พี่ตะวันผมบัก
เป็นไงอ่ะ
พี่ตะวันในดีซีนะผมบัก
โอเคโอเค เออพยายามคุ้มกันคุ้มกัน ใครตกรถวะน่ะ อย่าอย่าชนกันเองอย่าชนกันเองใครชนกันเองอ่ะรถตำรวจอ่ะ เขาเอารถหกล้อมาชน
ผมไม่ไปไม่ไปสิบล้อ
โอ้โห
ไปไปยิงยางยิงยาง
เกียดใครใครใครรถตำ
ใครใครขับรถตำรวจเบียดอะ
ใครอ่ะ
โอเคผมมาแล้ว
สามัญเลยนะขับรถตำรวจอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เบียดกันดิ
เนี่ยตำรวจวิสามัญเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คุ้มกันหน่อยแจ็คแจ็คกี้ไปคุ้มกันหน่อย อย่าชนเองคันไหนวะเนี่ยที่ขับรถตำรวจอ่ะ
มันมีคันของผมอะ
นี่ไงเฮียคันคันเนี้ย
คันหนึ่ง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วชนให้คว่ำเลยเออหงายท้องแล้วหงายท้องแล้วหงายท้อง หงายท้องมาแล้ว
หงายท้องแล้วหงายท้องแล้ว
สวยหงาย นู่นนู่นแจ็คกี้ไปช่วยรถเราก่อน ช่วยรถเรา
โอ้ย
วัดวัดพยายามกลับได้ไหม
ฮัลโหลฮัลโหลช่วยคันใหญ่หน่อยครับคันใหญ่คันใหญ่โดนล้อมครับ
ช่วยช่วยรถคันใหญ่หน่อยช่วยรถคันใหญ่หน่อย
กำลังไปกำลังไปครับ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไอ้รถตำรวจไปไหนหมด
ผมว่าไอ้คนขับรถตำรวจต้องวิสามัญแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แจ็คกี้รถพังเหรอ
เป็นยากนะเนี่ย
แจ็คแจ็ครถพังเหรอ
จะพังแล้วเนี่ย
โอเคพยายามอย่าชนอย่าชน
โอ้ยรถสิบล้อ
ไปสกัดไอ้คันแดงก่อน วัดพยายามไงก็ได้มุ่งหน้ากลับเข้าเมืองอ่ะ มันวนอยู่ตรงนี้อย่างเดียวเลย
อ่าอ่าอ่าทางผมทางผมสองคัน ไปครับไปไปไปพี่วัดพี่วัดถอยพี่วัดถอย อุ้ยรถ
เอ้ย
โหรถ
ผมนะ
รถปูนอีก
มีรถปูนด้วยมีรถปูนด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้รถผมคันสีแดงรถผมนะ
รถสีแดงรถใครอ่ะ
รถผมรถผมอย่ายิงผม
รถรถผมคันเดียว
อ้าวเหรอ เฮ้ยโหดูนายกดิ ดูเขาเอารถมา
โอ้โห
วิสามันเลยได้ไหมเนี่ย ฮะ ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย วัดวัดมุ่งหน้าไปช่วยช่วยเข็นหน่อยช่วยเข็นหน่อย
เลสเลส โอ้ย
เหมือนรถเหมือนรถใหญ่จะไม่ไหวครับ พี่พี่วัดมา คันใหญ่มาแล้วพี่
มันเดินหน้าได้ป่ะ โอ้
โอ้โห
เขียนอยู่เขียนอยู่
ช่วยเข็นก่อนช่วยเข็นไปเลย บล็อกไว้ข้างหลังบล็อกไว้
ผมเปลี่ยนเป็นเจสเตอร์สีดำแล้วนะ
ดูนายกสิ
อุ้ยเรียบร้อย
โอ้ยไม่คว่ำหรอไม่คว่ำ ต่อไปต่อ
พี่ว่าชนชนชนตำรวจของใครอ่ะ
ชนหน่อยชนหน่อย
ไม่
ชนหน่อย
ไปพี่ไปไป
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยมีตำมีรถตำรวจข้างหน้าที่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่ตำรวจครับ
ไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ตำรวจ
เฮ้ยทำไม รถเร็ว
เข็นเข็นต่อ
เข็นเข็นเข็น
เขาชนตูดเขาจะได้
เลยดัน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 เลย
ข้างหลังดูข้างหลังดูนายกมาแล้ว
ดันมาดันมา
นายกมาแล้วนายกมาแล้ว
ผมหน่อย ผมหน่อย
ตัวแทงมาแล้วเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นายกมาแล้ว
เชื่อเขาเลย
ล่วงไปเลย
พี่วัดพี่วัดพี่วัดไปหาทางไปลงลงลงอะไรวนกลับเข้าไปวนกลับเข้าเมือง
วัดกลับเข้าเมืองนะวัด
เส้นนั้นเลย ไปเออวิ่งเส้นนี้แหละไปเลย
ไปเลยไปไปไปเลยไป
ทีดันทีดันที
ดันดันดันอยู่
ใช่
เจสเตอร์สีแดงใครอ่ะ
รถก็จะพังเหมือนกัน
ยิงล้อได้เลยนะล้อ
ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วนะครับ
กดคลิกขวา
ยังยังไปยังไหวอยู่ใช่ไหมวัด
ได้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 เฮียดันเลยดันเลยดันเลย
ดันอยู่
ทำไมไม่มีใครตามมาแล้ว
ข้างหลังก็พังหมดแล้วไงเขาน่าจะซ่อมแล้วเปล่า
สถานการณ์ตอนนี้ครับ
เป็นไงบ้าง
มุ่งหน้าไปอยู่
ข้างหลังเป็นไงบ้าง
ข้างหน้าข้างหน้ายังไม่มีครับข้างหน้ายังไม่มี
ข้างหลังกำลังไปเสริมครับ
ข้างหลังมาเยอะเลยเหรอ
แต่ไม่แต่ไม่มีนะมีแต่ผม
ก็ได้ใครก็ได้ mark ใครก็ได้ mark ให้หน่อย mark mark สอน
นายกเขาจะไปแล้วครับจะถึงแล้ว
เออขนม mark สอนอให้หน่อย เออรถที่ไหวช่วยดันหน่อย ช่วยดันต่อที เออสกัดยิงยางรถนายยิงยางรถนายกทีข้างหลังอ่ะมาแล้วมาเร็วแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เออแจ็คกี้ออกขวาทีแจ็คกี้ออกขวา
รถนายก
พยายามสายพยายามสาย
รถตกสว่าน
รถนายกไหลมาแล้วนายกไหลมาแล้ว
อ่าค่อยๆดันมาเรื่อยๆดันมาเรื่อยๆดันมาเรื่อยๆดันอีกดันอีก
แจ็คกี้แจ็คกี้ข้ามเลนทีข้ามเลนได้ไหมจะถึงตัวแล้ว
ดันดันมาอีกดันมาอีกเดี๋ยวผมข้ามเอง จะข้ามเลนแล้วนะ
เออเรายิงข้ามเลนไม่เป็นไร
เฮียเดี๋ยวเราจะถึงแล้วเราจะถึงแล้วอีกนิดนึง
แตก
นายกมาแล้วนายกล้ม
เรียบร้อย นายกเรียบร้อย
คุณรู้มาคุณรู้มาหลุดคุณรู้มาหลุดมา
อ่ะกลับขวา
โอ้ย
เอาล่วงเรียบร้อย ไปพี่ไปอุ้ยไปได้อยู่ไปได้อยู่ไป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 ขึ้นขึ้นขึ้น ชิบหายแล้วรถไม่ขึ้น
นายกกูเสกรถไม่หยุดเลย
เออเออเออตอนนี้รถรถตัวประกัน
วัดไปทางไหนอ่ะ
ร่วงร่วง
ผมจะถึงสอนอแล้วเฮีย
โอเคเอาให้ถึงสอนอ แจ็คกี้ไปไหนแจ็คกี้แจ็คกี้ลงทางปกติ
ถึงสอนอแล้วผมผมใกล้ถึงสอนอแล้ว โอ้โห
คุณรู้มาหลุดมาคุณรู้มาหลุดมา
ไหนอ่ะ
ตรงใกล้ถึงสอนอครับใกล้ถึงสอนอช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอาไปช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นั่นนะครับนั่นนะครับคุณรู้มาข้างหน้า
นายกมานายกมาสกัดนายกสกัดนายก
โอ้ย
ได้อยู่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  วัดพี่วัดเขาไม่ได้ที่จะโอ้ยมาล่วงล่วงแล้ว ไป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  โอ้ยพี่วัด
โอ้ยดูเขาชน
วิสามันนายกด้วยนะ
เอาปืน taser ยิงอะไป
ข้างล่างเหรอ
ไปขนาบข้างนายกหน่อยผมจะ taser ยิง นายกล่วงแล้วสมัยยิงแล้วสมัยยิงแจ็คกี้ไปต่อนู่น
โอ้ย
รถนายกอ่ะ
หลังที่ขอบคุณ
วัดไปไหนอะวัดสอนออยู่ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
เขาไม่พี่พี่เขาดันมาเยอะเขาดันมาเยอะ
ผมต้อง
โอ้ย
ผมต้องมีคนดันโอ้ย
ขึ้นขึ้นรอดไหม
ไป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 
ดันมาเร็วดันมา
ป้ามันเยอะจังวะ
เร็ว
ช่วยดันหน่อยช่วยดันหน่อย
ให้หน่อย thank you นั่นแหละคลิป
จะถึงไว้เนี่ย
ช่วยสกัดคุรุมะหน่อยเนี่ย
คุณลงมาสอง
แข็งเกิน
พยายามพยายามดันนะครับ
นั่นแหละ
เออสมัยเอา taser ยิงรถตำรวจคันนี้ทีเนี่ย ยิงตัว
ดันที ดันเลยนั่นแหละเฮียถูกต้อง แล้ว
เดียวนิดเดียว
สกัดสกัดซ้ายทีแจ็คแจ็คสกัดซ้ายทีคันนั้นแหละ
รถไปแล้วรถไปแล้ว
โอ้พี่แชมป์
โอ้ยได้แล้วพี่วัดเลี้ยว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 
พี่อ่ะ
ดู
ไปพี่จะถึงแล้วตอนนอนแล้วพี่
เดียว
เราจะถึงสอนอแล้ว
โอ้โหพี่แชมป์มาแล้ว
เขาตาแดง
ดูดูเขาเข็นดิ
เฮ้ย
พยายามอย่าให้คว่ำอย่าให้คว่ำอย่าให้คว่ำ
พี่พี่พยายามวนเข้าสอนอ
นายกขี้โกงนายกซ่อมรถตัวเอง
โอ้โห สองคัน อะไรวะเนี่ย โอ้ยพี่วัดจะคว่ำแล้ว
รอดไหมรอดไหม
คว่ำคว่ำครับ
ถอยถอยแจ็คกี้ถอยแจ็คกี้ถอยแจ็คกี้ถอย ถอยตั้งหลักถอยตั้งหลัก
ไป
คนคนที่คุ้มกันถอยตั้งหลักคนที่คุ้มกันถอยตั้งหลักเลย ชักปืนออกมาชักปืนออกมา ลงชักปืน
ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้วติดแล้ว
ห้ามลงจากรถนะห้ามลงจากรถ วิสามันให้หมดเลย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อุ้ยไม่โดนถ่ายแล้ว อุ้ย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 
หมดยังเคลียร์พื้นที่ยัง
เหลือเหลือในรถตำรวจคนหนึ่งครับ รถตำรวจ
ไปช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้ยแตก พี่แตกแล้ว ข้างหลังข้างหลังตำรวจอ่ะ
โอ้โหพี่แชมป์
ดูนายกดิ
อ๋อ
เอาเฮียเขาฟื้นมาได้ไงอ่ะ เขาเขาฟื้นมาได้ไงงง
อุ้ยอุ้ยกระบอกอุ้ยกระบอกอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยกระบอกกระบอก ไปฉายย่อส่วนไปฉายย่อส่วน
โอ้พี่แชมป์พี่แชมป์โคตรโกง
เรียบร้อยแล้ว
โอ้พี่แชมป์โคตรโกงเลยเหี้ยเล่นปืนกล
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหทำไมกูโดนอีกแล้ววะ
โอ้ย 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 โอ้ย
ยังไงอะครับ
โหอย่างไวอ่ะตบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะ อ้าวอ้าว เดี๋ยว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 
โอ้ย
ไม่โดนหรอกผมเล่นมุมต่ำ โอ้ยโดนแล้ว สวยสวยสวยโอ้
เบื่อจัง โมโหแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
ถอยไว้ถอย ถอยถอย โอ้ยโอ้ย อีกนิดนึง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  อุ้ย อุ้ย โอ้ย นี่อ่ะ สวย ตี ตีตี
โอ้ยเรียบร้อย
สวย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 ผมบอล
เรียบร้อย โอ้ย
เอาดิเอาดิ
โอ้โหย
เอ้ยปูนเกลื่อนแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห เจ๊งไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย วันนี้เจ๊งบวกเลย
โคตรแย่
โอ้ยเรียบร้อย
เฮีย
ว่าไงว่าไง
เฮียคิดเขาเฮียคิดว่าเขา
ปูน ปูนเกลื่อนแล้วนะ
ปูน
ปูนผมเด้งมาสี่ร้อยกว่าห้าร้อยกว่าข้อความมันนะ บอกบอกนายก rollback ถึงตีสองอ่ะ
ลุมนายกเหรอ
พอยังอ่ะครับพอยังพอยังพอยัง
ถามถามพวกนี้เลย
พอแล้วพอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
โอ้ย
โอ้ยเรียบร้อยวัด
โอ๊ย โทษ โทษโทษโทษ
โอ้